อาหารที่ขาดไม่ได้ ส้มตำ อาหารหลัก
ให้ได้ช่วย
ไม่มีใครไปช่วยคนเลย
ไม่กินใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไอ้นี่ใครนี่ใครนี่ใครนี่ไอ้นี่ใคร
ช่วยด้วยไม่ใช่สาวเราสาวเขมร
สาวไอ้นี่ จำไอ้ซ่องเม็ก
ไอ้สาว
ฟังซ่องเม็กคุณละ
เมื่อกี้เนี่ยเขาวิ่ง
ชนน้ำหวานหน่อยที
น้ำหวาน
เพื่อมิตรภาพนะความเป็นเพื่อนที่ยั่งยืนครับ
จะรวยพรจะรวยพร
นันทพรค่ะ
เอาเหรอ
จะรวยพรฉายาเพื่อนตั้งให้
จะรวยพร
ไม่ได้เปลี่ยนสักเบือ
บอกเขาได้ยินอยู่เขาได้ยินครูบอกอยู่ใครจะเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยน
มีมือตามนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูแลตัวเองนะคะดูแลตัวเองเลย
เห็นไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลัง
คุณนะเนี่ย
สูงขึ้นฮะ เอ้ยสวัสดีครับคุณบนหลักขาเด็กเป็นยังไง
จับยกขาเหรอ
ขาเด็กเป็นยังไง
จับยกขาได้แล้ว
ขาที่เก่าเลย
ปล่อยมันปล่อยมัน
มันว่าใจดิ
ขอที่จะโดนบ้างขอที่จะโดนบ้าง
กันไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมันตีกิน
ว่ามันเป็นแค่เราเบา
ครับผม
สวยกว่าเก่า
เอาไปนี่ไว้ก่อนดิครับแค่ระบาดเฮ้ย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 
ได้
ไอ้นี่เรียนด้วยกันไงห้องเดียวกันเลย
ที่ไหนกรุงเทพ
เห็นว่าผู้สาวอุบลมาต้องเตรียมเก้าอี้ไปให้นั่งเนี่ย
ตำรวจทหารยังไม่เปลี่ยน
เตรียมเก้าอี้ให้นั่งก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนั้นมันก็อยู่ฝั่งมึงนู่น
มันจบชายได้เป็นหรอ
เดี๋ยวเตรียมเก้าอี้ให้นั่งเลยนี่
ไอ้ขนาดยอมผมยังหัวงอน
เดี๋ยวเตรียม
ไอ้ใคร
อย่าว่าอย่าว่าถึงหลายคน
เฮ้ยเขาไม่ได้ยอมเนี่ยเขาไม่ได้ยอมเนี่ย
เดี๋ยว
เขาไม่ได้ยอมนะ
ฟ้ามันสูงนายคน
เดี๋ยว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 
เป็นใจ อาหารมาเขาจะถ่ายรูป ถ่ายรูป
เขาไม่โทรมาเลยไม่ได้ไปเลย
เฮ้ย พูดอะไรไอ้บันนี่
โอ้มาปั๊บเสียงดังเลย
แผนกทำกับแผนกยกมือให้โต๊ะน้ำส้ม โต๊ะนู่น นี่เด็กนั่นแหละจัดไปให้เขาเลย
กินมั้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย แล้วคุณยังอร่อย
โอเคเพื่อน
กระดาษเซ็ตปากก่อน
หายเงียบไปหายเงียบไปมันคุยกันดีๆ มันก็สบาย
กูตามหามึงใจจะขาดแล้ว มึงได้ตั้งสี่
หกหกหก
หมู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  ถอยไปอย่ามาใกล้เออไปดูของภาคของเนน นี่เด้อ ขึ้นหอดไหล
มึงอย่าเผลอเด้อมึงอย่าเผลอเด้อขนาดมันยังไม่เมาเลยเยอะปวดขนาดนี้มึงได้
ไฟไม่พอหรือเปล่า ลมเราไม่มีกำลังอ่ะ
ไม่ได้เจอกันร่วม40 ปี เอาแล้วเอาแล้ว
กอดด้วยกอดด้วย
ขี่กล้องมันโจยเส้นตรงเส้นถึง มามันก่อน เฮ้ยมันก็ยังสูงนี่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 วันนี้ก่อนหมดเลยนี่
กอดหมดเลยวันนี้ วันนี้กอดหมดเลยนะ
ไอ้คู่ไหม
รักทุกคนรักทุกคน รักทุกคนเท่ากัน เดี๋ยวมะม่วงมีอีกอยู่หลังรถ
อันนี้มันวิดีโอ
เอาเหรอ
ถ่ายทอด
เอานางนางบอกกันยังเอา
โต้นี่คือดีมีตัวแปลกว่ะ
ไก่ ไก่ขอ ขอ ถูกไหม ถูก ถ้าแดดอยู่ กันเดน้ำนั่นเดหน้ามีต้องให้แดดก่อนกัน
เบาเบาเบาจำได้ไหมนี่นุ่มซานุ่มซามึงเป็นสาวซาให้ก่อนนุ่มซา
เก่าไปเลย
ไหนว่า
มาอามานั่งนี่ก่อนมา มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ไหนคนสวย
ชนไม่ชนไม่ชน
เป๋า
กำลังคุยไม่รู้เรื่องหรอกนะครูขาไปไหนอะน่ะ
หมูบอกขอชนแก้ว
มันเด็กคุณนายใหม่แน่นอนเลยดิบอยก่อน
อาจารย์ก็กล่าวต้อนรับนะคะพี่แกเพิ่งมาใหม่กล่าวต้อนรับด้วยอันนี้อาจ
ต้อนรับ
ไปรับน้องใหม่
ต้อนรับน้องใหม่แล้วสองคนไอ้สองคน
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
อาจารย์จำลูกศิษย์ได้ไหม
ได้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 หมดได้
ได้พูดกันเหรอได้ดิจะเป็นยังไงงานไอ้หมูนี่แหละ
ภาพเลยนะ
กอดมันกอดมันกอดมือ
มาอยู่ที่คนรอค่ะ ท่านรอง